บางเหรียญ หายากจริง แต่มีอยู่จริง ซื้อจริง จ่ายจริง ช่องปอปารับซื้อ เหรียญกระสาบหายาก เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ เอฟ ซี เขตพญาไทกรุงเทพมหานครส่งเหรียญมาขาย เหรียญมีอยู่จริง ซื้อจริง จ่ายจริง ดูคลิปให้จบพบความจริง สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญช่องประปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะเหรียญที่ช่องของปอปานั้นประกาศอ่าช่องช่องที่เหรียญที่ช่องของปอปาประกาศรับซื้อออกไปก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่จริง พบเจอได้จริง หาได้จริง บางเหรียญบางปีพศยังหาง่ายด้วยแต่ราคาไม่แพง เอฟ ซี ฮะต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะณปัจจุบันวันนี้ปอปาว่าไม่ต้องห่วงทางด้านราคาเหรียญสักเท่าไหร่ เอฟ ซี นะกระแสรุนแรงเหลือเกินสำหรับช่องหลอกๆตอนนี้เห็นไหมฮะนะช่องหลอกๆเนี่ยกระแสรุนแรงเหลือเกินปอปาว่า ไม่ต้องกังวลทางด้านราคาเหรียญหรอกนะ กังวลตรงที่ เราจะตรวจสอบได้ยังไงว่าช่องไหนรับซื้อจริงไม่จริงให้กังวลตรงนั้นดีกว่านะอย่ามัวไปนั่งกังวลสำหรับราคาเหรียญทุกเหรียญจะต้องแพงตามใจเราอย่างโน้นอย่างนี้เลย เอฟ ซี ฮะติดต่อติดตามราคาเหรียญได้นะเออเราไม่ต้องกังวลแล้วฮะนะปอปารับซื้อระดับเนี้ยนะช่องพี่น้องทั่วไปเขาก็รับซื้อขายใกล้ๆปอปานั่นแหละนะอะไรประมาณนั้นเราไม่ต้องกังวลมากฮะกังวลตรงที่ เราจะเจอช่องรับซื้อจริงๆหรือเปล่าแจ้งให้ทราบเหมือนพี่น้อง ช่องอื่นเลย เอฟ ซี ฮะนะบอกว่าระวังโดนช่องหลอกๆนะช่องหลักๆก็มีอย่างช่องของปอปาก็เป็นช่องหลักๆนะเป็นช่องหลักๆตอนนี้โดนกังวลกันมากใช่ไหมโอ้โหมีมี เอฟ ซี เนี่ยอยู่นะ พูดถึงนะฮะคอมเมนต์มาว่าจะเป็นในเพจ Facebook เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเพียบเลย เอฟ ซี ฮะซื้อจริงไหมซื้อจริงไหมอะไรประมาณเนี้ยโอเคเนาะบางคลิปวิดีโอ เอฟ ซี ฮะ ติดอืมยังไงเดียนะก็โอ้โห เอฟ ซี นะเราตามหาช่องที่เขารับซื้อจริงดีกว่าไม่ต้องกังวลทางด้านราคาเหรียญถ้าช่องรับซื้อจริงขายจริงใน เอฟ ซี นะเขาจะทำเหรียญบางทีก็หยิบมาทำสักเหรียญนึงอย่างปอปาเห็นไหมปอปารับซื้อไม่เกินสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอะไรประมาณนั้นอันนี้ปอปาพูดถึงเหรียญปกติธรรมดานะนะนะอันนี้ปอปายกตัวอย่างฮะบางบางช่องเขายกมาเลยปื๊ด รับซื้อห้าหมื่น รับซื้อ ห้าหมื่น เอฟ ซี ฮะถ้าหากเป็นช่องหลักๆนะเขาก็ทำถูกแล้วเขามีช่องทางการติดต่อให้พร้อม เอฟ ซี ให้ดูหลักๆเลยให้ดู รูปโปรไฟล์รูปร้านเขารูปโปรไฟล์เขาเบอร์โทรเขา ไอ ดี ไลน์เขา เขามีให้ดูในคลิปวิดีโอนะบางทีเขาขึ้นไว้เป็นช่องหน้าปกให้ด้วยนึกออกไหมฮะให้เราดูตรงนั้นก่อนนะเราอย่าไปกังวล โอ้โห เอฟ ซี อย่าไปกังวลอ่าอะไรดีเอ่ยนะอย่ากังวลถึงด้านราคาเลยเลยเหรียญ เอฟ ซี ฮะเนี่ยที่ปาเทออกมาเนี่ยไม่มีเหรียญราคาหลักหมื่นสักเหรียญเลยปอปาจะบอกให้นะแต่ว่าเรารับซื้อจริงไงโอ้โหปอปาเห็นกันมากมายเลยโดนหลอกกันเกลียวเลยตอนนี้พูดภาษาบ้านปอปาโดนหลอกกันให้เกลียวเลยอยากได้เหรียญราคาสูงเนี่ยอย่างเงี้ย เอฟ ซี ฮะปอปารับซื้อไม่สูงสุดนะไม่เกินเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบนะถึงร้อยไหมปัจจุบันนี้เพราะราคาเหรียญร่วงนะเนี่ยอย่างบาทโป้ยข้าวเนี่ยนะรับซื้อตอนนี้ไม่กี่สิบระวัง เอฟ ซี เหรียญยังไงถ้าเขาเขาเขาไปประกาศรับซื้อ พูดยากมากเลย เอฟ ซี ฮะต้องดูช่องที่เขารับซื้อจริงด้วยนะ เออบางทีก็ต้องดูให้มากๆ เอฟ ซี ฮะเนาะเนี่ยปอปารับซื้ออยู่ที่หลักสิบแทบจะไม่ถึงหลักร้อยเลย เอฟ ซี โอเคนะฮะปอปาเป็นห่วงและกังวลมากเหลือเกินนะตอนนี้โอ้โหกระแสดังกันมากๆเลยช่องหลอกๆก็ไม่รู้มากันยังไงมามากมายก่ายกองเหลือเกินนะปัจจุบันวันนี้ เอฟ ซี ละสงสารจังเลยนะสงสารเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่ต้องไป โดนหลอกโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลอกให้ทำใบประกันเอ่ยหลอกให้โอนเงินก่อนเอ่ยไม่ต้อง เอฟ ซี นะเราจะขายเหรียญให้เขาทำไมเราต้องไปทำใบประกันทำไมเราต้องเขาอยากได้เหรียญเราอะนึกออกไหมฮะเขาอยากได้เหรียญเราเหมือนป้าปาอยากได้เหรียญท่านน่ะ นะป้าปาทำไมจะต้องไปยุ่งยากให้ท่านเราต้องทำใบประกันต้องโอนเงินมาประกันไว้ก่อนห้าร้อยพันห้าพันหนึ่งเพื่อผมจะไปซื้อเหรียญท่านถึงบ้านไปแล้วจะมีอะไรประมาณนี้นะเอออะไรไม่ต้อง เอฟ ซี ฮะเราจะขายเหรียญใช่ไหมเราไม่ต้องไปโอนเงินค่าประกันเลยอย่างช่องของปาไม่เห็นต้องเลยก็ส่งมากันกี่กล่องแล้วนะวันนึงเปิดไปต้องวันละสองสามกล่องใช่ไหมฮะปอปาไม่เห็นต้องให้เขาโอนเงินมาเลย เอฟ ซี เนี่ยเขาส่งเหรียญมานี่ก็บุญโขแล้วเขาไว้ใจช่องปอปาก็บุญโขแล้วปอปารู้สึกรู้จักในสิ่งที่มันเขาเรียกว่าสิ่งที่มันพอปอปาก็พอแค่นี้ขอให้ท่านศึกษาว่าปอปารับซื้อเหรียญแบบไหนนะเวลาปอปาประกาศรับซื้อไปเหรียญละห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาท ไม่ต้องมาโจมตีปอปาบอกรับซื้อถูกจังอะไรประมาณนั้น เอฟ ซี ฮะให้กังวลตรงท่านน่ะเจอช่องหลักๆแบบช่องของปอปาหรือเปล่า นะเอางี้ก่อนเอาสมมุติแค่ตรงนี้โอเคเนาะก็ฝากกันไว้ตรงนั้นด้วยนะอย่าไปกังวลทางด้านราคาเหรียญโหยพูดแล้วไม่จบ เอฟ ซี ก็ยกมาเหรียญเดียวในเหรียญนี้ปอปารับซื้อมาประมาณสิบบาทมั้ง <laughs> นะถ้าไปดูเขายกขึ้นมาใครมีเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกวาระนี้รับซื้อ แสนห้า สามหมื่นห้า สามพันห้า เอฟ ซี นะ ก็ไปพิจารณากันก่อนอ่ะ นี่คือเหรียญที่นักสะสมเขตพญาไท จังหวัดเมืองหลวงกรุงเทพมหานครส่งมาขายเนี่ยเขาเป็น เอฟ ซี อยู่เมืองหลวงเนี่ย เอฟ ซี ฮะหลายคนบอกว่าโอ้สมัยก่อนเมืองหลวงเป็นเมืองหลอกลวงใช่ไหมเนี่ยคนเมืองหลวงส่งเหรียญมาเขายังไม่กลัวปะปาหลอกลวงเลย เอฟ ซี จำได้สมัยก่อนย้อนหลังไปสี่สิบห้าสิบปีโอ้ยอย่าไปกรุงเทพไปเมืองหลวงเหรอระวังเขาหลอกนะระวังเขาหลอกนะ เอฟ ซี นักสะสมท่านนี้อยู่กรุงเทพไม่ไม่เห็นกลัวปะปาคนบ้านนอกหลอกเลยเนี่ยนะเขารู้ราคาเหรียญเขาก็ส่งมาเลยโอเคเนาะเดี๋ยวปะปาดูเลยดีกว่า วันนี้โอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่พวกเราฮะกระแสรุนแรงมากเลยช่องหลอกๆเนาะหลอกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่ากันแหลกเหลวเลยตอนนี้อ่ะ บ่นกันละดูเหรียญดีกว่า เอฟ ซี ฮะดูเหรียญนี้ก่อนว่าใช่เหรียญแท้ไหมที่ต้องดูเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะดูกล่องนี้ก่อนว่าเป็นเหรียญแท้ไหม อ่ะ เหรียญนี้อยู่ในเครือข่ายที่แท้บางครั้งต้องดูนานนิดนึง เอฟ ซี เวลาเหรียญเขาเก่าแล้วใช่ไหมเออดูเหรียญนะไม่ใช่ดูแบบอะไรนะต้องดูจุดเล็กๆด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะอ่ะเหรียญนี้ก็อยู่ในเครือข่ายเหรียญแท้อ่ะ เอฟ ซี ฮะนี่คือห้าบาทเก้าเหลี่ยมสมัยรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าเนาะเป็นสภาพผ่านการใช้งานแล้วอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทอ่า ที่ระลึกอ่ะ เอฟ ซี วางไว้ที่ดูแล้วเนาะอ่ะนี่ก็ห้าบาทที่ระลึกนะ จึ๊บตัวนี้ก็เป็นห้าบาทเช่นเดียวกันแต่เป็นห้าบาทหมุนเวียนเป็นปีสามพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เอฟ ซี ฮะได้กันมาสองเหรียญเอาใครที่มีนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะก็ ติดต่อแอดมินมาแล้วกันโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะราคาเหรียญณปัจจุบันวันนี้ก็ไม่ค่อยแรงตกลงกันค่อนข้างจะล่าช้านานในเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งเขาก็เสียดายเหรียญของเขาเนาะปอปาเข้าใจแต่ปอปาก็ไม่สามารถจะซื้อเกินราคาท้องตลาดเหรียญได้ก็เข้าใจปอปานี่เองเนาะปอปาก็รู้สึกนะฮะรู้สึกที่ ก็เป็นช่วงที่ราคาเหรียญลงเนาะ ก็เหมือนปอปาไปกดราคาท่านปรากฏราคานักสะสมที่ส่งเหรียญช่องของปอปาแต่เข้าใจปอปานิดนึงนะฮะโอเคเนาะมีโอกาสแล้วปอปาจะมานั่งไลฟ์สดพูดคุยกับท่านตอนนี้ปอปายังไม่มีห้องหับที่ดีไม่มีห้องอัดที่ดีเลย เอฟ ซี ฮะเป็นช่อง YouTube แบบประคุบประโคมมาเลยบึ้ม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 มาเลยเอาแบบนี้เลยสบายใจไหมเดี๋ยวปอปาว่างเมื่อไหร่มีโอกาสเมื่อไหร่มีห้องอัดเรียบร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวปอปาจะนั่งไลฟ์สดตอบคำถามท่าน ยกให้เป็นสมัยหน้าเมื่อไหร่ก็ มาคอยติดตามกันโอเคนะ เอฟ ซี ท่านนี้เป็นหนึ่งบาทหนึ่งบาทที่ระลึกอ่ะก็มี ดับเบิลยู เอช โอ นะแล้วก็มีการแข่งขันกีฬาแหลมทองใช่ไหมแบบเนี้ยเอออ่ะแล้วก็นี่ก็ ดับเบิลยู เอช โอ เอฟ ซี ฮะ ดับเบิลยู เอช โอ อ่ะแล้วก็หนึ่งบาทโปรยข้าวใน เอฟ ซี ฮะเป็นหนึ่งบาทที่ระลึกที่มีราคา ค่อนข้างจะสูงกว่าวาระอื่นสูงกว่าวาระของเขาในชุดของเขาใน เอฟ ซี ไม่ใช่มีราคาสูงของเหรียญรัชกาลที่เก้าต้องเปรียบเทียบให้เป็นด้วยเนาะรายละเอียดต้องให้มากเพราะให้มากไป เอฟ ซี จ๋าบางคนก็บอกว่าพูดแต่เนื้อเนื้อหน่อย พูดน้ำมากไปหรือเปล่า เอฟ ซี ฮะก็คือ ถ้าปอปาพูดระดับนี้แล้วต้อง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 ฟังนิดนึงนะฮะเนาะก็ใครถ้าเกิดอ่าถ้าเข้าใจก่อนแล้วก็เราก็เลื่อนๆไปก่อน เอฟ ซี ฮะปอปานั้นก็พยายามทำให้นักสะสมหน้าใหม่ๆเข้ามารู้จักเนาะเอานี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีห้าพศสองพันห้าร้อย เอฟ ซี อ่ะเนี่ยปอปาก็รับซื้อโอเคเนาะวางไว้หลังจากนั้นอันนี้เป็นเหรียญอ่านิกเกิล เอฟ ซี ฮะห้าสิบบาทที่ระลึกของพ่อหลวงรัชกาลที่สิบของเราโอเคนะฮะปอปารับซื้อ โอเคเนาะหลังจากนั้นก็มาดูเหรียญกันเอ่ยอันนี้ดูนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเหรียญตรงนี้จุดนี้ดูทีหลังกันเนาะดูทีหลังมาดูตรงนี้ก่อน ต้นคลิปพูดกันซะยาวเลยใช่ไหมดูคลิปกันแบบ <laughs> ขำ เอฟ ซี ฮะช่องหลอกๆเยอะมากเอาอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะถ้าพูดไปแล้วตรงนี้ก็เหรียญที่ค่อนข้างดูสวยงามดีเนาะอ่ะก็ดูสวยงาม เอฟ ซี นี่คือห้าบาทที่ลึกก็เหมือนสภาพไม่ผ่านการใช้งานนั่นแหละแต่เสียดายฮะ เอฟ ซี ห้าบาทที่ระลึกวาระย่อยๆยิ่งราคาเกินหน้าเหรียญไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะโอเคเนาะเราก็ต้องตามไปทิศทางการตลาดเหรียญบ้านเรานั่นแหละนะ เอฟ ซี นะซื้อขายกันก็ต้องต้องไปตามทิศทางการตลาดเหรียญหลังจากนั้นมีอะไรกันเอ่ยอันนี้เป็นห้าบาทลูกเสือโลก เอฟ ซี ฮะห้าบาทครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกก็อยู่ในห้าบาทที่ชุดนี้แหละนะแต่ห้าบาทลูกเสือโลก เอฟ ซี ฮะเขาเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่หนึ่งของเหรียญห้าบาทที่ระลึกไม่ใช่ติดที่หนึ่งเหรียญรัชกาลที่เก้า เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะฮะเวลาปอปาประกาศรับซื้อไปปอปาจะได้ท่านเข้าใจราคาไงนะเขาหายากที่สุดผลิตน้อยที่สุดในชุดห้าบาทที่ระลึกเท่านั้นเองเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมห้าบาทที่ เอฟ ซี ฮะแล้วก็ติดตามมาด้วยสิบบาท ก็วาระลูกเสือโลก เอฟ ซี ห้าบาทลูกเสือโลกเนี่ยเขาจะผลิตออกมาถ้าเป็นเนื้อนิกเกิลก็จะมีทั้งห้าบาทแล้วก็สิบบาทครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกตอนนี้ราคาก็ แน่นอนนะห้าบาทเนี่ยเขาเขาราคา ถูกกว่าสิบบาทอยู่แล้วนะสิบบาทก็จะแพงกว่าปัจจุบันวันนี้ก็แพงไม่มากเท่าไหร่นะโอเคเนาะวางไว้ใครมีให้ปอปารับซื้อแต่ว่าก็ต้องไปติดตามราคาด้วยเนาะอ่ะหลังจากนั้นดูเหรียญอะไรกันเอ่ยมาดูเหรียญที่ลึกจบกันเนาะอันนี้ก็เป็นห้าสิบบาท เอฟ ซี ฮะห้าสิบบาทที่ลึกใช่ไหมเออพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เอฟ ซี ฮะแต่นี้ก็เป็นเหรียญกระสาบเงินนะถ้าอย่างตรงนี้ห้าสิบบาทที่เช่นกันแต่ก็เป็นเนื้อนิกเกิล นะเนื้อนิกเกิลนะมีสิบสองวาระน่าเก็บสะสมมากปอปาบอกเลยนะฮะถ้าเก็บห้าสิบบาทที่ระลึกเนื้อเงินเข้าไปใส่ครบสิบห้าวาระด้วยเมื่อไหร่ เอฟ ซี ฮะ สุดยอดปอปาบอกแค่นี้เลยปอปามีหน้าที่แนะนำสนับสนุน เอฟ ซี ฮะให้พวกเราร่วมกันสะสมในกระสาบไทยเราโอเคเนาะอ่ะ เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นเหรียญกระสาบเงินนะใครที่มีปอปารับซื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อนิกเกิลหรือว่าเนื้อเงินราคาก็ติดตามท้องตลาดเหรียญบ้านเราเอาโอเคนะฮะหลังจากนั้นก็มาดูของรัชกาลที่ห้ากันก่อนอันนี้เป็นเหรียญ หนึ่งบาทรอห้าตราแผ่นดิน เหรียญนี้ไม่มีรอสอ เอฟ ซี ฮะนะ ก็เหรียญเหรียญเนี้ย เอฟ ซี ก็บอกเลยฮะราคานี้ไม่มีนิ่งหรอกนะถ้าสภาพขอบแย่สุดจัดจัดกลางเหรียญมีแผลเป็นขอบมีแผลเป็นมากๆทั้งด้านหน้าด้านหลัง เอฟ ซี ฮะ ราคาขายออกในช่องของป้าป๋าขายออกกันระดับ สามร้อยก็ยังมีสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยก็ยังมีแต่ว่าถ้าสุดมากๆป้าป๋าไม่ค่อยรับเข้ามานะเพราะป้าป๋าเกรงใจเวลารับซื้อเข้าอ่ะ เราต้องไปรับซื้อเหรียญรอห้าตาแผ่นดินได้สุดมากๆพอเราไปบอกราคารับซื้อ ป.ปลาเกรงใจนะแต่ว่ามีอะไรก็ไปคุยกับแอดมินแล้วกันเหรียญนัทสุดมากๆโดนเจาะรูด้วยโดนเจาะห่วงด้วย เอฟ ซี ป.ปลาบอกเลยนะฮะซื้อเข้าหลักร้อยยังขายออกเกินร้อยยากๆเลยฉะนั้นเวลาท่านจะไปจับเหรียญมาแบ่งปันให้ช่องของป.ปลามาขายกำไรในช่องของป.ปลาถ้าเป็นไปได้ เอฟ ซี ฮะไปรับเหรียญที่ค่อนข้างผ่านการใช้งานแล้วก็สมบูรณ์เนาะจะได้มาแบ่งปันกำไรคนละเหรียญละห้าสิบบาทหกสิบบาทเหรียญละอะไรก็ว่ากันไป เอฟ ซี อย่าไปรับเหรียญสุดราคาถูกมาละเดี๋ยวแอดมินเขาประเมินราคาต่ำสุดปั๊วเนี่ยยุ่งเลยฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ไปรับเหรียญผ่านการใช้งานก็จริงแต่ผ่านการใช้งานแล้ว เอฟ ซี ฮะมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นิดนึงเนาะลงทุนแล้ว เอฟ ซี ฮะอย่าเผื่อมาขาดทุนนะโอเคเนาะอ่ะรอห้าตาเป็นดินแบบนี้ไม่มีรอสอเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะก็ เมื่อก่อนเราเริ่มรับซื้อกันก็ปัจจุบันวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะถ้าผ่านการใช้งานแต่สมบูรณ์ป.ปลาก็ยังยืนยันว่ารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยแหละ นะแต่ถ้าไม่สมบูรณ์แล้ว รับซื้อไม่ได้ เอฟ ซี นะนะดีไม่ดีแอดมินเขาไม่รับซื้อด้วยถ้าหากว่าเป็นเหรียญเจาะรูเจาะใส่หงใส่ห่วงมีร่องรอยแผลเป็นเยอะแอดมินก็อาจจะไม่รับก็ได้นะโอเคนะก็ระมัดระวังนิดนึงอันนี้ป.ปลาบอกด้วยความเป็นห่วงโอเคเนาะหลังจากนั้นก็มาดูเหรียญรัชกาลที่หกกันบ้าง เอฟ ซี ครับปิดท้ายรายการอันนี้เป็นเหรียญอันนี้ดูอ่า เหรียญสลึง เอฟ ซี ฮะสลึงเงินช้างสามเสียนสมัยรัชกาลที่หกปีสองสี่หกแปด อ่ะหนึ่งสลึง เอฟ ซี ฮะผลิตออกมาหกปีพศ เก็บครบชุดได้ถือว่าสุดยอดแล้ว แน่นอน เอฟ ซี ฮะป.ปลาเป็นช่องสนับสนุนให้ท่านเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยอะไรที่เป็นครบชุดท่านทำได้ป.ปลาก็บอกท่านเป็นผู้เลิศเป็นผู้สุดยอดเนาะโอเคไหมอันนี้หนึ่งสลึงปีสองสี่หกแปดนะปีแรกก็ปีห้าแปดใช่ไหมเออห้าแปดหกสิบหกหนึ่งหกสองแล้วก็มีจุดอะไรประมาณนั้นแล้วก็มาหกเจ็ดหกแปดรู้สึกว่าจะหกปีพศป.ปลาเคยเก็บครบชุดไว้แต่ป.ปลาก็แบ่งปันไปครบชุดเลยก็มีนักสะสมนี่ชอบกันทีเดียวโอเคนะฮะวางไว้หลังจากนั้นก็มาเป็นจบจากหนึ่งสลึงช้างสามเสียนรัชกาลที่หกมาดูเหรียญหนึ่งบาท เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาท สมัยรัชกาลที่หกเป็นปีสองสี่ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า เอฟ ซี ฮะ ใครอยากได้ติดต่อแอดมินนะไม่มั่นใจว่าคลิปนี้จะออกหลัง อี พี ป.ปลามาขายเหรียญหรือออกก่อนอ่ะเราได้มากันสองเหรียญโอเคเนาะนี่คือเหรียญจากนักสะสมเมืองหลวงเขตกลางใจเมืองกันเลยทีเดียวนะก็แถวพญาไทใช่ไหมก็ถือว่าแทบจะกลางใจเมืองแล้วแหละเนาะแถวนั้นใช่ไหมพญาไทอนุสาวรีย์เหรออะไรประมาณนั้นโอเคเนาะขอบคุณเจ้าของเหรียญจาก พญาไทกรุงเทพมหานครเนาะแล้วก็ขอบคุณนักสะสมที่ให้เกียรติติดตามรับชมกดติดตามไว้ เอฟ ซี หากดูแล้วในช่องของป.ปลาเป็นช่องหลักๆท่านดูแล้วเนี่ย ช่องป.ปลาไม่ใช่ช่องหลอกก็กดติดตามไว้นะมีรูปโปรไฟล์มีไลน์ติดต่อมีไลน์เปิดติดต่อมีทั้ง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง เนี่ยวางอยู่ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยหัวมุมใน เอฟ ซี ใต้คลิปวิดีโอนะด้านล่างอ่ะหรือไม่ก็ไลน์เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก ห้า อ่ะ ห้า เก้า สาม เจ็ด แปด สอง สอง ใช่ไหมนั่นแหละประมาณนั่นแหละ เอฟ ซี ลองลองเพิ่มดูสองไลน์นั่นนะนะใครที่ เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งอ่ะผู้เฒ่าผู้แก่ใช่ไหมฮะนะปอปาเข้าใจก็ เอาในคลิปวิดีโอปอปาที่กำลังถ่ายทอดเนี่ยจะมีช่องทางการติดต่อไว้ที่มุมคลิป เอฟ ซี ไปให้ลูกหลาน ลูกสาวหนุ่มสาวหรือไม่ก็ลูกเขยลูกสะใภ้หรือไม่ก็ญาติข้างบ้าน เอฟ ซี เพิ่มนะถ้าหากลูกหลานบอกว่าโอ้ยอย่าไปเชื่อไม่จริงหรอกไม่ใช่ช่องหลอกเนี่ยหลอกอะไรประมาณนั้นก็พยายามบรรยายให้ลูกหลานฟังว่าลองดูช่องของปอปาก่อนไหมลูกอะไรประมาณนั้นช่องของปอปาเนี่ยเขาก็ทำรายการมากว่าสองปีกว่าแล้วแล้วพ่อและปู่ก็เห็นเขาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญกันโครมโคมเชียวเขาไม่ได้มาโชว์เหรียญเดียวแล้วก็หายไปเลย นะเขามาเปิดกล่องตลอดเลยอะไรประมาณนั้นก็ลองลองลองนะเล่ารายละเอียดให้ลูกหลานฟังก่อนนะลูกหลานจะได้เพิ่มไลน์ให้นะให้เหตุผลไปกับลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องข้างบ้านเนี่ยเขาฟังเนาะเขาก็จะได้เพิ่มไลน์ให้เราโอเคนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้ผมปะปะศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ